คันว่าความเฮาเว้าขมในอย่าฟ้าวจ่ม ลางเทื่อขมขี้เพี้ยภายหน้าหากสิดี อย่าฟ้าวติเตียนเว้าผักกะเดาขมขื่น ยามกินกับลาบก้อยสิหลงย่องว่าดี หวัดดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับพบพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้
สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับอยู่กับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือนะครับวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 นะครับบรรยากาศค่อนข้างจะเละตุ่มเปนะครับมื้อนี้ฝนตกเช้าใหม่ๆมันตรงกับวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้พี่น้องทางเกษตรกรก็มาซื้อมาหาเลือกซื้องัวควายกันนะครับเยอะแยะเลยงัวกระไรนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวจักหน่อยนะครับเนาะ ตกเนาะก็จะเละตุ่มเปนะครับพี่น้อง อาจจะมาตลาดนะครับในช่วงหน้าฝนก็แนะนำให้ใส่บูทมานะครับใส่รองเท้าบูทเนาะ ทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับเนาะ ถ้าใส่รองเท้าแตะแล้วรองเท้าผ้าใบนะครับก็จะ ค่อนข้างจะลำบากแน่นะครับ เพราะว่า สภาพสนามค่อนข้างจะเป็นขี้ตมนะครับเป็นเลนเนาะเพราะนั้นถ้าพี่น้อง มาบอนงัวบอนควายนะครับในช่วงหน้าฝนนี่ก็ใส่บูทมาเลยทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับเตรียมบูทไปเลยนะครับถ้ามีบูทอยู่บ้าน ก็เตรียมมาเลยเพราะว่าพี่น้องจะได้บ่ต้องมาซื้อใหม่นะครับเนาะถ้ามีของเก่าอยู่แล้วเขาก็ใส่รองเท้าบูทเข้ามาเลยนะครับอยู่บ้าน เนาะ ตอนนี้สนามของขานจะเละนะครับดำหน้าเลยนะครับสนาม โดยเฉพาะถ้ามีควายมีงัวมันเดินย่ำทั้งเละตุ่มเปนะครับเนาะ แนะนำพี่น้องนะครับสำหรับท่านที่จะเดินทางมาตลาดนะครับ ในช่วงหน้าฝนนี่แนะนำให้ถือรองเท้าบูทใส่รถใส่ท้ายรถมานำนะครับเนาะ ส่วนนี้นะครับค่อนข้างจะเละตุ่มเปเลย นี่นะครับตั้งแต่บูทยังตกตมนะครับแต่บูทยังลมเลยนะครับแนะนำเลยนะครับ นี่เป็นสภาพ บรรยากาศนะครับของ ตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบนะครับเนาะตอนนี้เป็นโซนของควายนะครับ เบิ่งควายแม่ม่านเนาะ ควายแม่ม่าน
25,000 ครับ
ราคาอย่างไรไล่ไปได้พ่อ
25,000ครับ
25,000ควายแม่ม่านม่านจักเดือนนะครับเนี่ย
4 เดือนเกือบ5 เดือนนั่นแหละ
ควายเกือบ5 เดือนนะเนาะ
ครับ
อีกประมาณ5 เดือนก็คลอดตัวควาย
ครับ
เนาะท้องเริ่มโยดแล้วนะครับพี่น้อง25,000เนาะ พี่น้องสนใจควายแม่ม่านควายท้องโทรมาหาได้เอาเบอร์โทรนะพ่อ
096
096
831
831
9846
9846
ครับ
พิกัดจะใส่ครับเนี่ย
น่าจะรวยครับ
น่าจะรวยนะครับกล้วยน่าจะรวยเฮา
พ่อใหญ่พ่อยมาต้มหูว่าสัน
ครับผมกล้วยมันต้มหูป่ะเนี่ย
ครับผม
มันต้มหูน่าจะรวยไกลเติบนะครับประมาณ100 กิโลโมเมนต์ว่าจากนี้ไป
ครับลอยกว่าลอยเศร้า
เนาะ ไกลเยอะนะครับ พี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับกล้วยมันต้มหูเฮา เนาะใครอยู่ทางโซนน่าจะรวยโซนเดชก็โทรไปหาทางไก่นะครับท่าน
ครับ
ขอบคุณหลายพ่อ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับ งามเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> สองตัวนี้
ควายงามครับ
ถือว่าตัวเด่นเลยเนาะ
<laughs>
ตัวนี้มันพันหยังก่อน
ตัวนี้กับลูกสาวก็เจริญคือกันครับ
เก้าเจริญเก้าเจริญนะครับเก้าเจริญ
แม่น แต่ว่าใบเพิ่นเสียตัวนี้
บางนี้สูง
138 39ครับ
138 39มีโอกาสถึง40บ่
มีโอกาสครับเพราะว่าควายยังบ่ทันได้แขวคู่อยู่นะครับยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ครับผม
ควายยังหน่อยอยู่เนาะ ราคาอย่างไรคือ78,000
70,000 75,000เปิดไว้ต่อรองได้
75,000นะครับ75,000นะครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง
ตัวน้อยกับลูกสาวก็เจริญคือกัน
ตัวนั้น ตัวน้อยอันนี้ก็เก่าเจริญตัวน้อยเท่าไรก็อยากได้เท่าไร
ตัวนี้ 75,000ตัวน้อย 36,000ครับ
36,000เนาะ
แม่นเปิดไว้ต่อรองได้
ตัวน้อยจะถือกว่านะครับ ฝากเบอร์โทร
063ครับ
063
360
360
4866ครับผม
4866
หอยเลมอน
เลมอนอยู่ไสในบ้าน
เลมอนโค้งเจียมครับ
เลมอนโขงเจียมเนาะ
แม่น
ทีมงานเดียวกันวะ
ทีมงานเดียวกันครับ
อ๋อ หมอเลมอนเธอไปใส่คือจังเห็นอยู่แวบๆไง
เพิ่นไปส่งควายอยู่ครับ
อ๋อ แสดงว่าเราเน้นควายงามเนาะ
แม่นทีมงานเดียวกัน
หลายบ่อยู่ฟาร์มหลายบ่
อยู่หันยังอยู่6-7 ตัวครับแม่ใหญ่ๆ140กว่าก็ยังอยู่
โขงเจียมมันอยู่บ้านใดถ้าแม่นเฮาไปจากนี้ไป
อยู่บ้านวังใหม่ครับ
บ้านบางใหม่
แม่นบ้านวังใหม่
แถววัดธรรมคูหาสวรรค์บ่
ยังมันหอดยังมันหอด
ไม่ถึงเนาะ อยู่โซนพิบูลไปนี่เนาะ
อยู่โซนอันออกจากพี่บุญไปทั้งอันท่าเสียวไส้หมูนนี่นะครับ
มองดีเขาเฮ็ดคลองเฮ็ดละข้างเฮ็ดหยังได้หลาย
แม่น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 เลยแม่นน้อยเดียวแม่นครับ
บ้านบางใหม่เนาะ เขาไปฮอดบ้านบางใหม่มันจะเป็นคอกแบบดีเลยบ่ได้จังไดนี่เป็นคอกธรรมดาแถวบ้านเนาะ
ก็ธรรมชาติธรรมดาอยู่ครับ
คอกแถวบ้านเฮานี่เนาะ
แม่น
พี่น้องสนใจนะครับเนาะโทรมาหาตามเบอร์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับหรือว่าจะไปหาอยู่โขงเจียมเลยก็ได้เนาะ
ครับผม ครับผม ไปหาหน้าคอกเลยก็ได้ครับราคาต่อรองกันได้ครับ
ครับผม โอเคขอบคุณหลายๆครับครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ เบิ่งควายงามนะครับพี่น้อง
แม่ท้องแม่ท้องแม่ท้อง
ฮะ แม่ท้องมาเนี่ย
เออท้อง
แม่ท้องนะครับเด้อ
ประมาณ4-5 เดือน
4-5 เดือนนะดิ
เออ
ดูนะครับควายท้อง 4-5 เดือน
ค่อยลูกแรกค่อยลูกแรก
ควายลูกแรกพ่อ
แม่น
ราคาจะได้หลายมันได้ครับ
32ห้อง
ฮะ
32,000
32,000
แม่น
32,000นะพี่น้องเด้อตัวนี้สูง130เด้อวะ
ประมาณบ่ได้แท้มึงจะเสือเลย
บ่ได้แท้เบิ่ง <laughs> นะครับ ควายงามนะครับพี่น้องนะ ตอนนั้นเด้ตอนนั้นแม่นอยู่วะ
บ่แม่นตัวเดียวตัวเดียว
ของเจ้าของมีตัวเดียวเนาะ
มีตัวเดียวตัวเดียว
พี่น้องสนใจก็ฝากเบอร์โทรนะ
089 6 619
089 619
3914
3914
พ่อซ่านพี่บุญ
พอซ่าน
แม่นแม่น
บ้านไหนจ้ะอยู่บ้านไหน
อยู่ ละเวครับ
ลาเว่
แม่นละเว
ลาเว่พี่บุญเนาะตั้งเส้นไปซิมใหม่
แม่น แม่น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 
ใครๆจนใกล้ๆจนนี่มือปราบ
แม่นแม่นแม่น
โซนนั้นนะครับพี่น้อง
เลยไปนิดเดียวกับมันละเว
โซนนั้นเลย เนาะมือเหนียวว่าตัวเดียว
เอามาสี่ตัว
สี่ตัวเดี๋ยวจักตัว
แล้วตัวเดียว
แสดงว่าขายบ่แพงแน่เนี่ย ขายถือด้วยครับไปเกือบเบิดแล้วเหลือตัวเดียว
ว่าแม่นี่มันท้องเลยอันนี้ราคาแน่ว่า
เนาะ ครับผม ช่วงขายถือไปเบิดแล้วเนาะ
ถือไปเบิดเหรอ
โอเคหามันมานะพี่เด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
นะครับสภาพบรรยากาศมื้อนี้นะครับพี่น้องค่อนข้างจะ จืดแน่ฝนเพิ่งตกเช้านะครับฝนเพิ่งตกเช้า พี่น้องถ้าจะมาตลาดนัดนะครับช่วงนี้ก็เตรียมบูทมานำนะครับ เตรียมบูทมาทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับเด้อ มันจะได้เดินสะดวกเนี่ย ถ้าใส่รองเท้าผ้าใบคือผมเนี่ยบ่เหมาะเด้ <laughs> ใส่รองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะเนี่ยบ่เหมาะเด้มันจะเจือนเนาะอ่ะพี่ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มันหมานเด้อ ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับก็จะมาสำรวจราคางัวราคาควายพี่น้องเป็นประจำนะครับเนาะดูความเคลื่อนไหวนะครับทั้งผู้ซื้อผู้ขาย เนาะช่วงนี้ก็ราคาก็กำลังเริ่มขยับนะครับพี่น้องขอบคุณ สวัสดีครับ